รถทุกคน
จะไม่ยังบ้า
มางานปลงศพของปู่สาสุด เต็ม
เหนือหอดไตเนาะ
เต็มแฮงแม่นเต็มนี่นี่
เอา ยังไปถ่ายให้
แม่นพ่อใหญ่พ่อใหญ่กวาง
เอาบักแหวมึงเอามาอีกสิกูถ่ายไหน
อ๋อ
มันสิจอดใช้น้ำ
เอ้าเขาเจ้าเขาเจ้ากลับบักหลายเลยนี่ เขาเจ้าฮู้ว่ามันนั่นมันบ่มีอันเฮือนั่นน่ะ
นี่บ่
โอ้
โอ้นี่แหละนี่แหละบ่นี่แหละทางนี่แหละเฮาโอ้
หลายแถว หลายแถวหลายว่าซ้ำ
ป๊าพุ่นน่ะไกลๆพุ่นได้สุดเลยพุ่นน่ะ
ว้าเต็มทีเพื่อน นี่เดี๋ยวรถพวกเขาจิมี
เออคนเวียงจันทน์นี่นครหลวงเบิดเลยนี่
ขามได้อยู่ นี่เดี๋ยวนครเวียงจันทน์จำปาสักมาเต็มที่
อ๋อที่โถ
โอ้รถ
นี่คือร้านนี้ข้าง
โสภณาก็เอาได้นี่
เออเอา
เอา
บ่เชื่อถือ
เอา สูตรเอาโซกเอาใส่
บ่ทันจูดสั่งขอเห็นเลขก่อนเลยนี่
เห็นอยู่ไส
อีหลีเด้
บ่หนาบ่
สองสามเจ็ดสองสามหนึ่ง
ทางในพุ่นน่ะ อ่าสวัสดียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Tou Hero Channel นะ
สบายดี
นี่ ลาวอ่าอ่าอ่าโอ้ยแม่นอ่าสวัสดีเนาะตอนนี้แมนเขาอยู่ที่ปากเซเนาะทุกคน และพวกเขากำลังจะเดินทางไปที่ดอนสมโฮงเนาะไปอ่า ไปงานอ่า
ถวายพระเพลิง
ปลงศพ ถวายถวายพระเพลิงเนาะปู่สาสุดเนาะทุกคน ตอนนี้เขามากับทีมงานอัน
ทราบปานกิจศพ
อ่าบ่หลับบ่นอนเนาะ
เอิ้นยังไงวะ
ทีมงานบ่หลับบ่นอนของปากเซเนาะ
โนสลิป ถวายป่ะ
No sleep No sleep นะ นี่มื้อนี้ก็อยู่กับเบาโต
ไม่ได้เอิ้นบ่ได้ลงสลิป
สบายดีเด้อทุกคนเด้
เออเบาโต
อสบายดีเอฟ ซี ไอตูเด้อ
นี่
ตู้จะคือหูวันบริษัทสลิป
อันนี้ก็ เอาบ่ no sleep no sleep บ่เป็นเออ sleep โอ้ อ่าเบาเป่าแล้วก็เบาแห้วเออ
โอ้หนาม
โอ้ทางหน้าเด้ทางหน้าเด้ จับทางหน้าเด้ดิ
เออบายดีบายดี
ไปดีเด้อทุบาเด้อทุบาเด้อ
เอ อ
กำลังเดินทางไปทุกคน
เออกำลังไปเด้อทุกคนโอ้ยเนาะมีหยังนะกล้องยังนี่
อืม โอ้ยรอตลอด
ว่าแฮเคยเนาะทุกคนเนาะ
นะ
เออกำลังเสียเคยตูกำลังเกี่ยม
เออ
เอ้ยบ่แม่น
จะว่า
ไอตูไปเอาเมียทางเมืองโค้ง
บ่แม่นละ
โอ้
บ่แม่นละบ่แม่นละบ่บ่ไปเลย
เอา
ไปงานศพไหนนี่
เนาะเว้ย เออผมซบได้เออ
ได้ยินว่าเขาสิแจกเหรียญทำได้เพื่อละเหรียญซะเนาะฮะ
ทุกคนเดี๋ยวเฮาสิ
เดี๋ยว
เอาซั่นนะ
เดี๋ยว
เย็นยังก็เอาไป
คำนำสู้บนเรียนได้ยังไง
เย็นยังก็ได้ช่วงนี้สเต็ปบ่โตบ่เข้า
ไปกราบขอสเต็ปเขาก็พ่อนะ
สามเดือนแล้ว
เออ
สามเดือนละโอ้ยโดน
โอเคโอเคเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศในการเดินทางเนาะทุกคนเนาะอ่ะส่งไปกันแถววันนี้โอ้เนาะ
โดย แม่น
เห็ดโนนเดี๋ยววะ
อ๋อทุกคนมาฮอดเมืองโขงกันเด้อเนาะเดินทางแบบ
เอาเอา
โอ้ย เนาะ แผ่นดินไหว
เอา
เปลี่ยนยางรถไปสิแล้วโอ้ยเนาะโอ้บรรยากาศงามหลายเนาะ
ซ้ายหน่อยวะ ซ้ายหน่อย
มาฮอดแล้วโอ้โหข้ามขัวแล้วทุกคน
โอ้ยมันเห็นสิ
ขัวนี่เป็นดอนโขง
จะลงเขา
ขับรถโดย Bigyai เนาะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนยกวันนี้รู้สึกกระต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 ึกแผ่นดินไหวตลอดนะทุกคน ใครแน่เขามีระบบกันสั่นนะทุกคน <laughs> อ่า เข้าสู่เมืองโขงจักหน่อยเขาสิ อ่าเดินทางทางเรือเนาะทุกคน
โอเคเราต้องบอกกันเลยเนาะเพราะมีตูผากให้แล้ว
เดี๋ยวจะขี่เรือ ต่อเนาะ
โอเคเนาะสบายดีครับ
เอาไปถ่ายกันนะเพราะว่าสิไปดูแล้วคลิป
โอ้ยเนาะ
ลงก่อนก็เด้อ
ดรอปเลยเด้อ
ไปก๊อป ก๊อปเอา ก๊อปเอามาลง
หากินหลายโพด
ขี่ข้างหน้า
ไปบอกเจ๊ขาวนี่เอานำได้
ใช่ไหมหรอ
เออถ่ายตุ้มอันนั้นนะถอนต้นนั้นได้บ่เอามาให้เนี่ย ไม่ต้องส่งกันพอดีอันเดียวกันอีก
เออ
ตอนมา
โค้งตรงไหนพ่อแม่
ตอนมาบิ๊กตอนนั้นบ่
ต้นตาลมักตาลมักตาลมักตาลหินซิว
มา
ซื้อ
แซ่บรสชาติแซ่บบ่
โอ้
เออเดี๋ยวนี้เขาบ่ได้ขาย
ว่า
ซื้อเมื่อตอนที่ตอน
มันเมื่อเนาะ
อ่าเมื่อ
มาซื้อแวะซื้อไป
ก็เปิดแจ้งเลยนี่
นั่นว่ะ
เลิกไปเลยเอ้างานนี่นี่เข้าใกล้วุ่นวันวุ่นวันอยู่
อ่า มาซื้อมักตาลไปกินนะทุกคนอันนี้มักตาลก็หินซิ่วใช่ป่ะ
แม่นปานหินซิว
มันหินซิ่วแซ่บมันบ่
โอ้สุดยอดนะหินซิว
อ๋อ โอ้ปลูกข้าวปลูกอย่างงามเนาะ
ซื้อน้ำตาลทุนเนาะ
วิว
ตาลสัตว์
เต็มท็อปเนาะ
อ่าหายอยู่เลยนี่อ้าวเอาบริการดีแล้วทุกคน
กูยังกระหายน้ำ
ใกล้ละใกล้จะมาทางเรือแล้ว
ไปกินโดนไปกิน
ทางนี้เด้อ
คน ตัดเดียววัน
ต้องกินสูตรของคุณต้มนี่ค่ะขี่เรือประมาณ สามสี่สิบ นาทีพุ่นแหละ แต่ว่าต้องมาลุ้นเนาะว่าสิมีเรือหรือบ่
เออ
เพราะว่าได้ยินข่าวว่ามีเรือไปแต่บ่มีเรือกลับคันบ่มีเรือกลับนี่เฮาก็จำเป็นต้องได้ยืนอยู่นั่นเลย เพราะมันบ่มีบ่นอนเลยก็สินอนก็นอนบ่ได้
ไปข้างใน
ต้องมาลุ้นนำกันเนาะนี่มีทางเรือ แต่เรือเนี่ยมันสิมีเฮาบ่ปัญหานะ
ไปไปไปท่าตัวเก่ากันเลยนะบิ๊กท่า มีห้านขายเครื่องอยู่ข้างหน้าดอก
แม่นแม่น
มีห้านห้านขายเครื่องข้างหน้า
ต้องมาเลาะเนาะ ใครว่าเป็นคนมาเห็ดอ่านี่นะ
ท่าคอนกรีต
ทางทางคอนกรีตเนี่ย
จีน
จีนบ่เอามันมีส่วนใดส่วนเสียอย่างมันมีโรงงานอย่างบ่
เอากระเบิดนี่แหละของเขา
ฮะ เบิดนี่ได
โอนอยู่พูน
เฮ้ย
เจ้าคน
เออ
แม่นสิบ่บ่เป่าสื่อเฟซแต่ละวง แม่นสิบ่เป่า
บ่ได้ยินอะไรนั่นเบาแหวเพิ่นเบาให้ฟัง
อ้าวเออคนเวียดทันบ่
เฮาซื้อเพชร บี เค เค หาไหน
แม่นแม่น
อ๋อผู้นั้นเอง
ชื่อของ
อ๋อต้นตาลสมเพราะว่าหมักตาลหลายเนาะ
นี่ไว้สู้เราให้ฟังบ่แหว
ปลาหมักตาลเลยเนี่ยหลายเลยเออ
ไอโซ่เราให้ฟังในเรื่อง
เออ
ไม่ว่าสุพนาตัว
ไอ้มึงม่วงอันนี้มึงม่วงยังมันเป็นแก้มแดงวะ
เรื่องหยัง
ม่วงแก้มแดง
ใกล้วัดไปบ่วะใกล้ๆเนาะ
ไกลวัดไกลวัด
แต่ธรรมชาติงามกันเนาะ
งามงามธรรมชาติ
ตอนนั้นเขาจอดอยู่เดินโรงเรียนบัว
เอ้าเขากำลังไทย
อ๋อจอดจอดอยู่เฮือนเราเลยนะ
เออจอดอยู่
นี่จักหน่อยจักหน่อยนี่ซ้ายมือนี่
แม่
นี่นี่จังหวัดอะไรทางหน้านี่
มันดูว่ามีเรือบ่ ปกตินี่โอ้ยคนอยู่พุ่นนี่เป็นพันทุกคนคนหลายแฮง
คนหลายคนหลาย
เพราะว่าลูกศิษย์เพิ่นหลายขนาด
เฮือนแถวนี้ก็เฮ็ดคล้ายๆคือกันหมดเลย สไตล์เฮือนน่ะนะ
ไปส่ง
เป็นทรงแบบแม่นทรงสไตล์คล้ายๆคือกัน
โกลุงไปเทิงเปาไปสิ
แม่นแม่นแล้วก็กอดนี่นะคือกันนะ
เขาได้เอาไปเอาไปเลี้ยงไหม
อืม
คอลลาจอคอลลาเจน
อ้ารถทุกคน
จะไม่ยังบ้า
มางานปลงศพของผู้สาสุด เต็ม
เหนือเขาไต่เนาะ
แมนเต็มนี่
ยังเลยถ่ายให้
แมน
เอ้าบักแถวมึงเอามาอีกสิกูถ่ายไหน
อ๋อ เอาเขาเจ้าเขาเจ้ากลับบักหลายเลยนี่ เขาเจ้าหัวมันนั่นมันบ่มีอันเหือนั่นนะ
นี่บ่
โอ้
โอ้นี่แหละนี่แหละนี่แหละทานี่แหละเฮาโอ้
ลายเถลายว่า
อ๋อพุ่นอ่ะไกลๆพุ่นได้สุด
เต็มทีเพื่อน นี่เดี๋ยวรถพวกเขาจิมีขามเลย
คนเวียงจันทน์นี่นครหลวงบัดเลยนี่
นครเวียงจันทน์จำปาสักมาเต็มที
อ๋อที่โถ
โอ้รถ
นี่คือร้านนี้ข้าง
เขาคือมีโอ
คนมาหลาย
แต่งานหวยไรอาดิน่าฮาเลยรถลายแท้
ใช่บาทนี่
ลายแท้ลายว่าโอ้บรรยากาศแสง
นี่เฮือน
แท้
เออแม่น
เออนี่
พอออฟนี่แม่น
ที่ไปเสือนอนนี่
โอ้ยเต็มที่
เต็มอีหลีลายลาย
หาเฮือใช้สิ่ง
ขนาดบักไกลไปเลยนี่
จอดรถย่างไป
ถีบเต็มที
ไปถามเพิ่นไป
นี่
นี่จอดนี่แหละจอดนี่แหละ
ฝาเขานี่แหละนี่
จอดนี่จอดนี่
ฟังนี่นะนี่
เขาฝากเขาเลยบอกว่าไปใส่
ได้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 มันเป็นดินว่างนะ
นี่จอดทางเลย
ตุ้นนอนใส่ละ
เรือเต็ม
อ้าว
เรือเรือไปกับบ่บ่มีแล้วทุกคน
เออ
ไปเนี่ย
อ๋อต้องได้ข้ามเรือไปไกลเติบเลย
มึง
เพื่อไปนี่ก็ ง่าย
เดี๋ยวทำให้เรา
กลับคันเรือเรือนี่คันกลับมาตอนค่ำนี่บ่ได้เลยเนาะ
บ่มี
บ่มีเงินบ่
บ่มี ให้เพิ่นเอารถเขาในเลย เขาใน มันมี บ่ไรหรอก
อ๋อโดย
บ่อย่าเขาเปลี่ยนรถเจ้านะมันสิยาก
โทรถาม
โอ้ยก็บ่เป็นหยังเดี๋ยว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 ทำเรือก่อนซั่น
เดี๋ยวเอาเรือบ่ง่ายดอก
ถามก่อนถามก่อน
มันน่ะบ่ง่ายดอก เอาเรือบ่ง่ายดอก
ถือว่าบ่ไง
มาบ่ไกล
กูจะกลับเวียงปั๊บแล้วเนาะ
โอ้มาแตะเวียงผู้ไหนนี่นะ มาแตะเวียงป้าโถบ่ได้ข้าม
มึงมึงเบิ่งเบิ่งอันเนี้ย โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วจ้ะเห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงรถไอ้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 รถรถ
อันพวกนี้เขาไม่ได้ไปงานอยู่พุ่นอยู่งานนี่เลย
เดี๋ยวไปไปทำเรือก่อนสนะไปเบิ่งก่อน
เบิ่งว่ามันสูงป่าวะ
เรือบ่มีแล้วซั่นเด้ไปเฮาลองไปถามมึง
เคยมีเบอร์นะ
โทรไหมโทรไหม โอ้ มาฮอดแล้วก็ไปแหละ อ่าท่าเรือ ย่างมาฮอดท่าเรือพุ่นติเบรก ท่าเรือ กว้างอยู่พุ่นไหน ตัวนั้นพุ่นไหน
บ่สูง
เออเพิ่นเพิ่นฮู้ทาง
ด้วยได้ยินบ่
เออถามเรืออยู่พุ่น
ได้ยินบ่ไอ้อยู่ไสนี่
ฮัลโหลโอ้หมกม่วงเป็นลายขนาด ไปหมกม่วงกัน หมกม่วงแทบม่วงว่าหมกม่วงอะไร
อีพ่ออีแม่
เป็นแค่เป็นมา โอ้เหือ บ่มีเหือข้าม
จะเป็นตัวเขาก็เห็นแล้วเลย
แม่น
มันไก่ ไก่โอ้ยน้องสีร้อน
แล้วไอ้ตู้ให้ซื้อเนื้อเจ้าไปซื้อ
อ้าวเอาเหือมาเองบ่ เนี่ย
ขี่เรือไว้บ่
มา อ๋อ พอจนแบบ แบบอีหลี
มีเพื่อนเรือไว้
บ่มีเหือกลับแล้วทุกคนเอ้ยบ่มีเหือบ่มีบ่มีเหือกลับจะบ่มีเหือไป บ่มีเหือไป มาตะเวียงพุ่นน่ะ โอ้ทุกคนเฮา ข้ามบ่ได้แล้วตอนนี้ กำลัง อันนั้นอยู่
นี่สิไทยวะ
นั่นแหละมันบ่ได้
ตอนนี้ก็สู้คือนักแล้วทุกคนนะ
ข้ามบ่ได้เฮ็ดจังได๋เนาะ
มาหอดแต่ว่าไปบ่หอด
มาบ่ไก่ปัตตะเวียงจันทน์ทุกคน มาฮอดดอนสมง
น้องเนาะอีตู้ไอ้ตู้พี่แหละ
แม่น
ไอ้ตู้รถมาแต่เวียง
ไปเท่าใดก็ท่อได้นี่ นี่ เห็นบ่ นี่เขาจะว่าตัวแท้งามตัวแท้รอแหงมาซั่น ไป ไป ไปนี่นำกันแล้วแล้วแล้วก็มาแล้วก็มานำกันไหม หากินเหล้ากิน
ไปแล้วนะลูกเมียจะมาหาไหม
โอ้ย บ่ได้จะหาได้ยังไง
ตัวเขาตัวเขาปลาหรือว่าเมียอีกครั้งขนาด
เอาเมียไปน้ำเอาเมียไปน้ำ คันว่าย่าน
ตอนนี้เขาขี่ไปผลผู้เดียวเขานี่เหมือน
ตอนนี้เขากำลังขอความเห็นใจจากกันนะ ผู้ขับเรือเนาะเพราะว่าเขาจะ เขาจะ ไปไปร่วมงานเนาะเพราะเขาได้ตั้งใจมานะ
ข้ามบ่วันนี้
โอ้ ท้องทิพย์
ท้องทิพย์
อุ้ยงามเลย เอ้าไม่เห็น
เงินทอน มีเงินทอนเดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
ยังก็เลยเลี้ยงมันติดผี เดี๋ยวติดผี
เป็นทอดมาเลย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นให้บูชาเท่าไหร่เท่าไหร่
โดยหกสิบ จะหายไปแสนบ่อ่ะ
อันนี้อันนี้มันอย่างอันนี้สูตรเหรอบ่
โดยของพาจารย์จร
ไม่
ขันของผู้ชายเนี่ยของมี
นี่เท่าไหร่
โอ้อันนี้ของพระอาจารย์จอมบ่เนี่ย
เมื่อไหร่ องค์นี่บ่
โอ้นี่
หาแสนบ่มีขอบ
เขามีของเท่าไหร่
องค์ใดเด้
องค์นี้
องค์นี้บ่
โดย
องค์นี้เจ็ดแสนห้า
เจ็ดแสนห้า
โดย
อ้าว งามบ่
เออมันมันคือเนื้อคำเลยตัวนี้
อืม
งามเลย
งามบ่
โอ้
งาม
หาจะไปคามเลยไอ้เราเราให้คนมาหับแบบว่า
เนาะพอดีค่อยอย่างเงี้ย
หับงานต่อ
เออเรา เราอาจจะมาส่งเขาอยู่
องค์นี้ก็งาม
อย่างไรต้อง
องค์นี้
นั่นเลยยังเขายังสิมาหาพวกลำคุณขาไป
สิกลับไปสิกลับไป
เรือเด้เรือทางนาดเขามาส่ง
ถามให้แน่
อ๋อ
เขาเบื่อแล้วเขาก็บ่มาแล้วบัดนี้
อ๋อโอเคเออเรากำลังมา
ได้รับเดี๋ยวเรา หาวิธีมาได้อยู่
นั่งขาเข้าข้างนั่ง
เอาทุกคนตอนในจังไหนเขาก็ข้ามบ่ได้เนาะ ตอนนี้เขาก็
มาอยู่วัดแสนไต่
เนี่ยเอาผู้ละอันได้นี่
เขาก็บ่ขามกันแล้วเนาะ
ก็ถือว่า ได้รุ่นโซกไปนะเอ้ Bigyai กับก้อนหมูแล้วนี่ไอ้ชูแล้ววะ เบิ่ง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 
ไม่ได้บอกเขาได้
เอ้าของไปของมันวะ
นะ
ซื้อไปซื้อมันวะเอ้า
เด็กมันสิเคลื่อน
วะ <laughs> โอ้โบไข่กับบ่ได้อีก
บอกมึงจ๋า
เอ้าโสภณาก็เอาได้นี่
เออเอา
เอา
บ่เชื่อถือ
เอา สูตรเอาโซกเอาใส่
ว่าท่านจูดสั่งก็เห็นเหล็กก่อนเลย
เห็นอยู่ไส
นี่เด็
หมดหนาบ่
สองสามเจ็ดสองสามหนึ่ง
ข้างในพุ่นน่ะ เอ้า
มาต่อกันโอ้ย
พุ่น
จูดแบบไหนก่อน ให้กับไผ่
เอ้ยเบิ่งหน่อยติ
จูดแบบ
คอยเร่งมันอยู่เดียวนี่นี่ข้าวซื้อเลข
มาเอาน้ำแน่เอาน้ำแน่ ทุกคน เนาะอะไรกันแนวละจะได้โซกได้ไซส์นี่ละ กลับบ้านมาได้ไก่เด้ ปูเอ้ยหลานมาฮอดเมืองโขงแล้วไปบ่ได้เด้อปูเอ้ย
นี่นี่ความหวังเดียวนี่ถามเรื่องล่ำนี่ถ้าเป็นเงือกฟางนั่นจะได้ใคร
แม่นบ่
ได้รถมาสิ มาจอดที่นอก
เอา พากัน
ถามเรื่องล่ำ
อันนั้นนะทุกคน
ไอ้โต้
หึ
ถามเรื่องล่ำ
เนาะเอาสนะมีเหืออีกมีเหืออีกลำหนึ่งมาทุกคน มีเหืออีกลำหนึ่งมาก็ลองเบิ่งคันไปก็ได้นอนพุ่นเลยเพราะว่ากลับมาบ่ได้ เนาะ เขาย่านเนาะ
มากินท็อป
นะ เอาทุกคน อันนี้ก็
นี่มีเหือขึ้นมา ขาเบิ้งขาเบิ้ง เออ ขาบุญเขามีเนาะ
บอแต่มันแต่มันนั่นคือบิ๊ก Bigyai เว่านั่นก็ น่าเป็นห่วงกันเลยถ้ามันมืด เพราะว่ามืดหลายคนขับเรือกับโบกล้าขับเนาะคนมันมีหินหลายตอนนี้น้ำลงหลายนะมีงอนหินอย่างหลายมันมันก็เป็นตาย่านอยู่
ไอ้ดู
ว้าอย่าเพชรโรลี <laughs> ตัวขนาดนั้นเนาะ
เออไปเอารถมึงมาจอดนี่ฝากแล้วเนี่ยคันเสียเอาไปยังเลย
อ่า เหือมา
เด็กยังเนาะมันคือเห็นเด็กเห็นดู
เบิ่งอยู่ไสเลย บ่เคยจักเทื่อครั้งแรกเลยในการจูดอันนี้นะ ครั้งแรกเบิ่งจังได๋
ถามเราบางทีอย่างว่าเราไป
เฮาสิเบิ่งจังไดเนี่ยนี่
ต้องให้มันถูจนลงเบิร์ดแล้วมันจะ
ป๋ามันก็โดนเลย
ใช้ชีได้ปะ
อันนั้นนะเขาต้องปักไว้ค่ะ
โอ้ มันต้องโดนเลยต้องปักไว้ Bigyai
นี่ได้คนเก่งเอานี่เห็นละแปด
ใส่
แกงไปว่าเฮ็ดจะได้ขนาดนี้ให้มันลง
โอ้ โอ้ Bigyai เลยแกงเอาเอ้าเขาจะแกง โอ้ อ่าทุกคนตอนนี้แมนเฮามาฮอดโรงแรมแล้วเนาะ ถือว่า มื้อนี้ก็ถือว่าตั้งใจเนาะตั้งใจที่ว่าจะไปหา ปูเนาะไปหาไปงานเนาะแต่ว่าเฮาบ่มีเรือข้าม ตั้งใจมาแต่เวียงจันทน์พุ่นนะหลาย หลายร้อยกิโล แต่ว่าเราบ่สามารถข้ามได้ก็ทุกคนตั้งใจเนาะ Bigyai โสภณาทุกคนตั้งใจแต่ว่าเฮาเป็นเหตุสุดวิสัยเนาะเรือเขาเจ้าบ่กล้าขี่ตอนค่ำเพราะมันมีหิน น้ำน้ำลงหลายนะน้ำของลงหลายมีหินอย่างหลาย ก็ เฮาก็ได้แต่ส่งใจเนาะ อ่าหวังว่าเพิ่นสิ ไปเป็น นิพพานอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าพุ่นเนาะ กะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ ว่าจะให้ไปเบิ่งกัน อ่า การ วางเพลิงกันอหย่าง แล้วผู้คนหลากหลายที่ไปเนาะแต่ก็เขาก็เห็นได้บางส่วนเนาะ ขอบใจทุกคนที่ติดตามเด้อขอบใจทุกคนที่ กดไลค์กด Subscribe เนาะฝากติดตาม Tou Hero เด้อทุกคน แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าเด้อสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายเจอกัน